ปี๋ใหม่เมืองเฮาก็มาเถิงแล้วเนาะ ดำหัวแม่ป้อ ป้าลุงอุ๊ยเฮาดีกว่า ประเพณีบ่าเก่าของเฮาสืบมา เข้าวัดเข้าวาตักบาตรทำบุญ กำสลุงใส่ข้าวตอกดอกไม้ หื้อเปิ้นได้จื้นใจ๋ตี้หมู่เฮา
กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สังกิจจะ อสังกิจจะ อตีตะโตสัง อนาคตะโตสัง ปัจจุปันนะโตสัง สัพพังโตสัง ขมันตุโน เอวังโหนตุ นี่แหละ หันจะในวันนี้ก็หากว่าเป๋นวันดี ทิถีวิเศษ เหตุว่าอติกันโต สังขารปี๋เก่าก็ได้ข้ามล่วงป๊นไปแล้ว เติงเถิงปี๋ใหม่แก้วพญาวันก็มาตันมาไขว่ เป๋นเวลาอันสนุกใหญ่ม่วนเล่นเนืองนั้น คนหนุ่มก๋ำและจายแถว กิ๋นแล้วแอ่วเตียวกอง ลางพ่องก็ถือน้ำอบน้ำหอม ข้าวตอกดอกไม้ ปูลุงไผมันไปไขว่ ตังผู้ใหญ่และผู้สูง ตังเต้าและขุนผู้แก่ ตังพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ว่าต๋ามโบราณหนโลก ว่าตกปี๋ใหม่หื้อได้อดใจ๋แต๊นักหนา อดโตสาบ่เกียด บ่มีใจ๋ส้มเสียดโกธา ทะลิมารยานุ่งย่อง มาตัดดอกส้อมเต็มตั๋ว ประดับเนื้อตั๋วงามใหม่ เสื้อผ้าใสจันมัน ไล่เล่นกั๋นย่อหยอก ตักน้ำถอกหดกั๋น ตังจายลามและบ่าวหนุ่ม เปียะน้ำจุ่มตังตั๋ว สาวไขหัวหดเล่น ฝูงบ่าวเต้นกำบวย ล่างสะสวยสะศอก ตักน้ำมาหดถอกโตหดตอบกั๋นต๋ามโบราณจารีต เป๋นผะตีตบ่เหยหาย บัดนี้สูเจ้าตังหลายก็ได้สะลงคงขวาย ตกแต่งแป๋งบังพร้อมน้อมนำมายังมัทธุบุปผาราชา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนมาวางเว้นไว้ในขัน ตังน้ำสุกันโทตกะ ตังน้ำสุกันโทตกะ อัมพิโลตกะ จวนจันทร์อันหอมหื่น โดยใจ๋จื้นใจ๋บาน มาขอสุมาคารวะยังต๋นตั๋วแห่งผู้ข้าว่าสันนั้นแต๊ดีหลี บัดนี้ต๋นตั๋วแห่งผู้ข้าก็มีธรรมะเมตตาไหว้หน้าปฏิกหะ ฮับเอายังเครื่องสักการะปู๋จา น้ำสุกันโทตกะ อัมพิโลตกะ ตานะวัตถุตังหลายตังมวล หื้อแม่สูเจ้าตังหลายได้มาขอขมาละลดปลดโต้ษ แม่นว่าสูเจ้าตังหลายได้ประมาทะด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ดังอั้นก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอจุ่งได้กลับก๋ายหายว่าเป๋นอโหสิกรรม อย่าหื้อได้เป๋นนิวรณธรรมกรรมอันกล้า อันเป๋นหนตางนำสู่จั๊นฟ้ามหาเนรปานนั้น จุ่งจักมีแต่งแต๊ดีหลี ต๋ามบาทคาถาบาลีแห่งองค์สรีพระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่า สัทธะทานัง จุ่งหื้อได้มีศรัทธาหาญผ่องแผ้ว สีละทานัง จุ่งหื้อได้มีศีลแก้วอยู่กับต๋น เตจะทานัง หื้อได้มีเตจะพละอันเข้มกล้า จาคะทานัง หื้อได้มีเงินคำและเสื้อผ้าเข้าของใจ๊เป๋นตาน หิริทานัง หื้อได้มีใจ๋บานละอายต่อบาป โอตตัปปะทานัง หื้อไม่เจกว่ากายาปาทกรรม สุตะทานัง หื้อได้เฮียนธรรมจบต้องทะไหลเปต ปัญญาทานัง หื้อได้วิเศษโดยปัญญา รูปะทานัง จุ่งมีรูปร่างโสภายิ่งโยชน์สวยสดสดี อิทธิรัตนัง จุ่งหื้อมีเมียดีรักงามจื้นจม ปุตตะรัตนัง จุ่งหื้อมีลูกแก้วหมู่ปังปาย เสโนรัตนัง จุ่งหื้อมีเสนาแก้วขุนพลแก้ว ฮู้ใจ๋เจ้ายิ่งจุวันยาม เลี้ยงงัวก็หื้อมีลูกหลาย เลี้ยงควายก็หื้อปันแพร่ปันงอก มีลูกเต้าบอกหื้ออยู่ถ้อยและฟังกำ กระทำกสิกรรมนาและไร่ จุ่งหื้อได้ข้าวใหม่เต๋มสาง พาณิชยกรรมก๊าขายละล่องต้องบ้านเติมเมืองนั้น อย่าได้กาดได้กา 3 วัน หื้อได้มาเป๋นเฮือน 3 เดือน หื้อได้มาเป๋นเศรษฐี 3 ปี๋ หื้อได้เป๋นป้อก๊าสำเภา โดยอำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้า จุ่งประสิทธิ์แก่มูลศรัทธาจุคู่จุคน จุน้อยใหญ่จายญิงนั้น จุ่งจักมีแต่งแต๊ดีหลี จยตุ ภวัง จยมังคลัง ภวัง โสตถี ภวันตุ เต สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สุมา คารวะตานัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง
เปิ้นปั๋นปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจ๋ อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกิ๋นดี ตึงยามนอนยามตื่น ใจ๋บานใจ๋จื้น ปันใหญ่ปันสูง ปี๋ใหม่เมืองเฮาก็มาเถิงแหมแล้ว งามตึงดอกแก้ว งามตึงดอกหางนกยูง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ปากั๋นนุ่ง กำขันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำหัว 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 กำขันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำหัว